อันดับที่ปรากฏมาจากรสนิยมส่วนตัว สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนิกจากตำรากอริลล่าคราวก่อนช่องของเราได้จัดอันดับตัวละครหญิงสาวสวย SEXY ไปแล้ว เมื่อมีเพศหญิงมันก็ต้องมีเพศชายถูกต้องใช่หรือเปล่าครับ บวกกับการมี comment ใต้คลิปมา อยากให้พี่จัดอันดับตัวละครหนุ่มหล่อและเท่สำหรับพี่หน่อยจ้าและสำหรับคลิปนี้มันจะเป็นการจัดอันดับตัวละครหนุ่มหล่อเท่และ SEXY ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยครับ
ようこそ。目に映すわ。
ก่อนอื่นเลยไม่ว่าจะเป็น mechanic การเล่นหรือผลประโยชน์ต่อทีมมากน้อยขนาดไหน เช่นเคยครับเราจะไม่มองตรงจุดนั้น เราจะมองแต่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การจัดอันดับครั้งนี้จะจัดอันดับให้อยู่ใต้คอนเซปต์หนุ่มหล่อเท่และ SEXY เป็นที่ประจักษ์คำว่าหนุ่มหล่อเท่สำหรับตัวละครเพศชายณปัจจุบันของเกม Genshin มันไม่มีตัวละครตัวไหนใช้โมเดลเด็กเหมือนกับน้องครีและหนุ่มแต่ละคนมันก็มีหน้าตาหล่อเหลาเท่กันหมดทุกคนนะนะแต่ความหล่อกับความเท่ที่มีมันจะตรงใจผมหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมาในส่วนของตัวแปรสำคัญนั่นก็คือคำว่า SEXY สำหรับตัวแปรนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงแต่ละคนจะมองผู้ชายคนนั้น SEXY เขามองกันยังไงโดยตัวผมเองจะยึดความหมายของคำว่า SEXY เป็นหลักนั่นก็คือเย้ายวนใจน่าหลงไหลดึงดูดใจน่ามองชวนมองซึ่งความหมายของคำว่า SEXY นี้เราสามารถหาได้ทั่วไปใน Google ครับลืมบอกไปคำว่ามองจากรูปลักษณ์ภายนอกให้หมายความรวมเสื้อผ้าหน้าผมด้วยนะครับตัวละครทั้งหมดในเกมนะปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ตัวละครซึ่งผมจะนับตัวละครหลักของเราเข้าไปด้วยคัดเอาเฉพาะผู้ชายก็จะเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ตัวละครและเราจะคัดออกอีกให้เหลือเพียงแค่ สิบ ตัวละครแน่นอนครับว่าตัวละครที่ผมคัดออกรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมดูดีดูเด่นสวยหล่อเท่กันทุกคนแค่ตัวละครเหล่านี้มันไม่เข้าตาผมเท่านั้นเองครับพี่นิวฟีมิเนตลินนี่หมอไปมิกะพีติกคาซึฮะอาเบโดเวนตี้ดีลุกเบนเนตชงยุนนายน้อยซิงชิวเรเซอร์โกโรฮันโซไซโนโทมาและก็แอสเธอร์ครับฮันแน่คัดออกหลายตัวละครคงจะบาดใจใครหลายคนผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันดับที่ปรากฏเกิดจากความรู้สึกของผมคนเดียวรสนิยมของคนเราน่ะมันไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการมองผู้หญิงหรือมองผู้ชายและนี่คือสิบอันดับตัวละครที่เข้าตาผมและผมมองว่าสวยหล่อเท่และก็ SEXY ที่สุดแล้วครับ คาเวนตัวละครสี่ดาวสังกัดภูมิภาคสุเมรุอีกหนึ่งตัวละครที่มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาแต่ผมกลับไม่ชอบทรงผมของเขายิ่งด้านหลังนี้ดูเหมือนว่าจะพรุงพรังไปหน่อยสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดคลิปนี้มันไม่ติดคำว่า SEXY อยู่ตามหลังแล้วก็ตัวละครตัวนี้อันดับที่ปรากฏมันก็จะต่ำกว่านี้แล้วตรงไหนที่ผมมองว่ามัน SEXY ก็ต้องเป็นการแหวกอกโชว์กล้ามอกนิดหน่อยถึงแม้ว่ากล้ามอกของคาเวนดูไปดูมามันอาจจะมีไม่มากนะแต่ด้วยความขาวของเขาไอ้คนผิวดำอย่างเราก็ต้องอิจฉาเป็นเรื่องธรรมดาครับ ตัวละครที่เราสามารถเปลี่ยนชื่อเขาได้ มันคือข้อพิเศษของนายละมุดคนนี้ ชื่อเดิมสกาละมุดปัจจุบันแล้วแต่เราจะตั้ง ตัวละคร limited ห้าดาว ไม่มีสังกัดที่แน่นอน แล้วเป็นหนึ่งในตัวละครที่หน้าตาสำหรับผมแล้วคือหล่อเหลามากสำหรับนายสมหมวกแล้วรูปร่างเขาอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ มันอาจจะเพราะเขาไม่ได้ถืออาวุธประเภทดาบหรือดาบใหญ่ฉะนั้นแล้วเราเข้าใจครับ แต่ผมชอบการออกแบบเสื้อผ้านะครับ โดยเฉพาะชุดรัดรูปสีดำที่อยู่ด้านในมันดูแล้วเอ้ยมัน SEXY ดีว่ะแม้กระทั่งทรงผมมองรวมไปถึงสีผมสีดำแก่ม่วง ดูไปดูมาแก่คล้ายเด็กเรียนเหมือนกันนะนายสมหมวก ทาทาเกลียหรือชายในคลิปนี้เพื่อความสะดวกผมขอเรียกแค่ชายเฉยๆนะครับชายตัวละคร limited ห้าดาวหนึ่งในสิบสองผู้บริหารแห่งองค์กรฟาตุยในสายตาของผมแล้วชายในด้านหน้าตานั้น ถึงแม้เขาจะหล่อไม่มากแต่ก็อยู่ในขั้นดูดี รูปร่างสมส่วนอยู่ในเกณฑ์ปกติที่ชายสำหรับคลิปนี้มาอยู่ที่อันดับนี้ ก็เพราะเสื้อผ้าของเขาเฮ้ยมันดูเท่ดีว่ะมีแอบ SEXY นิดๆตรงเอวด้านขวาต้องเรียนตามตรงนะครับถ้าเกิดทรงผมของชายมันไม่ใช่ทรงนี้ อันดับของชายที่ปรากฏมันก็จะดีกว่านี้เช่นกันสำหรับผมแล้วไอ้หยอยผมที่มันเด่นอยู่เพียงแค่กอเดียวตรงกลางผมนั่นน่ะคือมันรู้สึก ขัดตายังไงก็ไม่รู้ นี่ถ้าเกิดเขาพกหวีเหมือนกับอิโตะแล้วก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ อีกหนึ่งตัวละครหน้าหล่อทรงผมเท่เสี่ยวเสี่ยวตัวละคร limited ห้าดาวสังกัดภูมิภาคลีเย่ตอนแรกนะครับผมมองตัวละครตัวนี้จากไกลๆคิดว่าโชว์เนื้อหนังที่แท้ก็เป็นชุดรัดรูปสีเนื้อเราจะเพิ่มคะแนนความ SEXY ให้มาอีกนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยมีรอยสักด้วยเว้ยเพิ่มคะแนนไปหน้าตาดีอ่ะทรงผมก็เท่นี่ถ้าเกิดตัวละครตัวนี้มีการโชว์ซิกแพคสักหน่อยแล้วก็ผมจะให้ตัวละครตัวนี้อันดับสูงกว่านี้แน่นอนอีกอย่างนะครับผมชอบจังหวะสวมหน้ากากมากคือตรงจุดนี้มันเท่ดีอ่ะมันเหมือนกับอิจิโกะเอาเป็นว่าผมพูดแค่ชื่อแล้วกันสายอนิเมะก็จะรู้จักตัวละครตัวนั้นดีและในช่วงจังหวะที่สะบัดหน้ากากทิ้งแบบนี้มันก็เท่ไม่แพ้กันเลยครับ อีกหนึ่งตัวละครที่มีท่าทางการแสดงออกแบบน่าหมั่นไส้มาก อาราทากิอิโตะตัวละคร limited ห้าดาวสังกัดภูมิภาคอินาซึมะเป็นตัวละครที่รูปลักษณ์ภายนอกกับนิสัยของเขานั้นมันค่อนข้างจะสวนทางกันรูปลักษณ์ภายนอกออกจะดุดันและโคตรเท่ขนาดนี้แต่นิสัยของเขากลับค่อนข้างจะกาวนิดๆต้องเรียนตามตรงครับว่าถ้าเกิดจะไปโฟกัสที่หน้าตาของเขาหน้าตาของเขาอยู่แค่ขั้นดูดีไม่ได้หล่ออะไรมากมายแต่ถ้าเกิดคุณลองมองลงมานิดนึงคุณจะเจอกับรอยสักสีแดงพร้อมกับซิกแพคตรงจุดนี้แหละครับไอซิกแพคนี้แหละครับที่ทำให้อิโตะมาอยู่ที่อันดับนี้ถึงแม้ว่ากล้ามแขน triceps biceps ของเขามันอาจจะมีไม่มากแต่ถ้าเกิดเรามาโฟกัสที่ซิกแพคของเขาแล้วก็โคตรชัดเลยครับสำหรับผมแล้วผู้ชายจะ SEXY ต้องเริ่มต้นที่การมีซิกแพคครับ นับเป็นตัวละครชายผิวสีเข้มคนแรกของเกม Genshin Impact เคยะ เคยะหนึ่งในสามตัวละคร limited สี่ดาว สังกัดภูมิภาคมอนสตาร์สำหรับผมเองผมมองตัวละครตัวนี้ว่าเท่มากตรงเสื้อผ้า วิธีการมัดผมของเขาแล้วก็การปิดตาไว้ข้างหนึ่งสำหรับเสื้อผ้านั้นดูไปดูมามันก็คล้ายหัวหน้าโจรตัวชุดถูกออกแบบมาให้แฝงความเซ็กซี่มีการแหวกอกลึกลงมานิดนึง ในส่วนของรูปร่างหน้าตาขอพูดได้เลยว่ามันดูดีครับมองภาพรวมแล้วมันดูกลมกล่อมดี แล้วตัวละครที่ดูกลมกล่อมขนาดนี้จะให้อยู่อันดับที่ต่ำกว่านี้ได้ไงใช่หรือเปล่าครับ แต่งตัวภูมิฐานขนาดนี้หน้าตาดูดีขนาดนี้แต่ดันเป็นนักเซ็นมืออาชีพ คุณปู่จงลี่ตัวละคร
Wow.
limited เทพหินห้าดาว สังกัดภูมิภาคลีเย่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความหล่อเป็นอาวุธนับว่าความหล่อของคุณปู่จะถูกใจใครหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมมันก็ดูภูมิฐานมันก็ดูมั่นคง ดูจากภายนอกราวกับเป็นผู้มากประสบการณ์แต่ดันเยาว์วัยผมพูดไปขนาดนี้แล้วทำไมคุณปู่ถึงมาอยู่ในอันดับนี้ นี่ถ้าเกิดโมเดลนี้มีการโชว์ซิกแพคหรือโชว์กล้ามเนื้อมากกว่านี้ อันดับที่ปรากฏมันก็จะสูงกว่านี้เป็นที่แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงผู้ชายรูปหล่อหน้าตา SEXY แล้วแล้วก็คามิสโตะอายาโตะก็เป็นหนึ่งในผู้ชายเหล่านั้นคามิสโตะอายาโตะตัวละคร limited ห้าดาว สังกัดภูมิภาคอินาซึมะหนึ่งในตัวละครที่มีความหล่อที่เหลือล้น ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นการจัดอันดับหนุ่มหน้าตาดีเพียงอย่างเดียว พี่ชายอายาโตะคงจะครองอันดับที่หนึ่งไปแล้วแน่นอนครับท่าน แล้วตัวละครตัวนี้หน้าตา SEXY ตรงไหน มุมนี้แหละครับ มุมนี้เลยมุมนี้แน่นอน มุมนี้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นรูปผมรูปหน้าลักษณะตาลักษณะปากมันรู้สึกว่าจะเข้ากันไปหมด ในส่วนของรูปแบบเสื้อผ้านั้นจะออกแนวผู้ดี ซึ่งจะเน้นโทนสีขาวเป็นหลักปกปิดมิดชิดแม้กระทั่งซิกแพคสักซิกก็ยังไม่เห็นครับทำให้คะแนนค่าความ SEXY ซึ่งเป็นคะแนนสำคัญสำหรับอายาโตะแล้วลดลงมาสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อความง่ายในการเอ่ยนามผมจะขอเรียกคุณพี่ไรซ์ลี่ว่าวิโรจน์นะครับ พี่วิโรจน์ตัวละคร limited ห้าดาว สังกัดภูมิภาคฟองเทล เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดูรูปร่างของพี่เขาสิครับ ความแน่นของกล้ามรู้สึกว่าจะออกทางเสื้อผ้าเลยก็ว่าได้สำหรับตัวละครตัวนี้ผมจะลบหนึ่งคะแนนเพราะหน้าตาของพี่เขาไม่ค่อยจะถูกใจผมเท่าไหร่แต่เมื่อเรานำคะแนนที่ลบออกไปมาคำนวณรวมกันกับคะแนนเสื้อผ้าที่ใส่และรูปร่างที่ดี จึงทำให้ตัวละครตัวนี้ทำให้คุณพี่วิโรจน์นี้มาอยู่ในอันดับที่สองของคลิปนี้ครับ เสื้อผ้าออกโทนสีดำให้ความรู้สึกดูลึกลับ รูปร่างเป็นทรงสามเหลี่ยมหัวกลับมันหมายถึงตัวละครตัวนี้อกผายไหล่ผึ่งน่องตึงหลังไม่ค้อมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถ้าเกิดผมส่งได้ ผมจะส่งประกวดเพาะกายรุ่นโมเดล จะได้รางวัลหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ตัวละครตัวนี้ได้ใจผมไปแล้วครับ เพื่อความสะดวกในการเรียกผมจะขอเรียกตัวละครตัวนี้ว่าพี่แต้มนะครับ พี่แต้มตัวละคร limited ห้าดาว สังกัดภูมิภาคสุเมรุ ขอพูดได้เลยว่าพี่แต้มเป็นตัวละครที่มีครบหมดจดอยู่ในตัวเดียว ไม่ว่าจะเป็นความหล่อความเท่ความเซ็กซี่ เสื้อผ้ารัดรูปโทนสีดำมีการโชว์ซิกแพคผมเคยได้กล่าวไปแล้วผู้ชายจะเซ็กซี่ต้องเริ่มต้นที่การมีซิกแพคกล้ามหน้าอกก็แน่นกล้ามแขนดูเหมือนว่าแน่นแต่ที่แน่ๆคือกล้ามไหล่แน่นมาก oh my god นี่คือร่างในฝันของผู้ชายหลายคน และดูหน้าตาของพี่เขาสิครับ ในสายตาของผมนะเป็นรองเฉพาะอายาโตะแต่ตัวละครตัวนี้ได้คะแนนด้านความเซ็กซี่ไปเต็มเต็มทำให้พี่แต้มตัวละครตัวนี้สำหรับคลิปนี้ครองอันดับที่หนึ่งไปโดยปริยายครับ ถ้าเกิดคุณฟังคลิปผมจากต้นจนจบ จะสังเกตได้ว่าผมจะให้ความสำคัญมากกับคนที่โชว์ร่างกาย หรือโชว์กล้ามเป็นหลักไม่ว่าร่างกายนั้นจะอยู่ในเสื้อผ้าก็ตาม ไม่ว่าเจ้าของร่างกายจะหน้าตาไม่ตรงสเปคผมเท่าไหร่ก็ตาม แต่ผู้ชายที่มีกล้ามและมองเห็นได้โดยเฉพาะกล้ามอกกล้ามแขนกล้ามหลังโดยสำคัญก็คือซิกแพคเพราะสิ่งเหล่านี้ในความเข้าใจของผมเองมันคือความเซ็กซี่ของผู้ชายที่มองเห็นได้อย่างหนึ่งเลยครับ จะติชมเพิ่มเติมหรือแชร์ประสบการณ์อะไรสามารถ comment ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างอธิบายสับสนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะดีนะ ถ้าเกิดคุณกด subscribe ให้กับช่องตำรากอริล่าด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ